สวัสดีเราสาวกเด็กคอปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ห้า มีนาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่เรื่องการเสริมทัพของลิเวอร์พูลเรากันก่อน ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึง และโดยเฉพาะตำแหน่งแบ็กซ้าย ที่มีมิลอสเคอร์เคสแบ็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากบอร์นมัธเป็นเป้าหมายสำคัญโดยจากรายงานล่าสุดของทางฟลาบิซโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวคนดังนะครับได้ออกมาอัปเดตล่าสุดว่ามิลอสเคอร์เคสเตรียมที่จะย้ายออกจากบอร์นมัธเพื่อมองหาความท้าทายครั้งใหม่และก็ยิ่งใหญ่ขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามที่มีการรายงานกันในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลของเราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ติดตามแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติฮังการีรายนี้มาตลอดจากที่ผ่านมาด้วย และณตอนนี้ครับเขาก็เปลี่ยนเอเย่นส่วนตัวไปเป็นทางฟาลีรามาดานีเอเย่นคนเดียวกับเฟเดริโกคิเอซ่าแล้วอีกด้วยทางด้านรายงานจากทางอเล็กซ์คลุกนักข่าวชั้นนำของ Talk Sport สื่ออังกฤษนะครับก็ได้ออกมาบอกให้แฟนหงส์ได้ลุ้นได้เฮเบาๆกับดีลของมิลอสเคอร์เคสครับเมื่อเขายืนยันว่าตัวแทนของสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยที่พบกับเอเย่นส่วนตัวของมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายของบอร์นมัธแล้วด้วยที่อเล็กซ์คลุกนะก็ได้เสริมว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจในตัวของมิลอสเคอร์เคสมาตลอดจากที่ผ่านมาและก็มีรายงานว่าพวกเขาได้ทำการเฝ้าติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้มาตลอดในซีซั่นนี้ด้วยครับและก็เชื่อว่าด้วยศักยภาพของทางเคอร์เคสจะเข้ามาแล้วทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากทั้งนี้ครับยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่าลิเวอร์พูลพร้อมจะยื่นข้อเสนอเพื่อทำการคว้าตัวมิลอสเคอร์เคสมาร่วมทีมทันทีครับที่ตลาดซื้อขายเปิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยดังนั้นกับดีลนี้ครับถือว่าน่าลุ้นน่าเชียร์มากๆมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางแมตต์แอดดินสันสายข่าววงในลิเวอร์พูลกับการบอกให้แฟนหงส์แดงทุกคนครับว่าให้จับตาดูยานคูบ้ามินเตแนวรุกวัย ยี่สิบ ปีจากไบรตันให้ดีๆจากนี้ครับเพราะนี่อาจจะกลายเป็นปีกที่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งในความสนใจของทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ก็เป็นได้อยู่ที่ทางแมตต์แอดดิสันนะครับได้เปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ทำการเฝ้าติดตามดูพัฒนาการของยานคูบ้ามินเตมาตลอดในซีซั่นนี้กับทางไบรตันด้วยผลงานของเขานะครับก็คือลงเล่นในลีกไปแล้ว ยี่สิบสอง เกม ยิงไป ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งในตำแหน่งปีกที่กำลังมาแรงอย่างมากนอกจากนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือยันคูบ้ามินเตเคยร่วมงานกับทางอาร์เนสลอตที่เฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมมาก่อนในซีซั่นที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นสัญญายืมตัวหนึ่งซีซั่นจากนิวคาสเซิลก่อนที่เขาเนี่ยจะย้ายมายังไบรตันในซีซั่นนี้โดยที่เฟนูร์ดรอตเทอร์ดัมปีก่อนครับเจ้าตัวลงเล่นในลีกไปทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด เกมยิงไปถึง สิบเอ็ด ประตูกับมีอีก ห้า แอสซิสต์ก็นับว่าเป็นหนึ่งในขุมกำลังสำคัญของเฮดโค้ชชาวฮอลแลนด์รายนี้ในซีซั่นที่ผ่านมาไม่น้อยเช่นกันนะครับดังนั้นครับคงไม่น่าแปลกใจหากว่าลิเวอร์พูลจะมีความสนใจและก็มองว่ายันคูบ้ามินเต อาจจะเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของโมซาลาห์ในอนาคตข้างหน้านี้ได้ เพราะด้วยตำแหน่งนะครับและก็ความสามารถของเขาอาร์เน่ สล็อตเนี่ยก็น่าจะรู้ดีกว่าใคร เพราะเขาเป็นคนปั้นให้ทางดาวรุ่งรายนี้ครับยกระดับฝีเท้าและก็ความสามารถของตัวเองขึ้นมา จนขนาดทางไบรตันนะครับยอมจ่ายค่าตัวของเขาในราคาที่สูงมากถึง สามสิบ ล้านปอนด์สำหรับดาวรุ่งอายุ ยี่สิบ ปีให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันเลยทีเดียวครับ มาต่อกันที่แถลงการก่อนเกมจากอาร์เน่ สล็อตก่อนที่เขาจะพาลิเวอร์พูลบุกเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังของฝรั่งเศส ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายคืนวันนี้ครับ มากันที่ประเด็นแรกเกี่ยวกับบทลงโทษที่ เอฟ เอ เปิดเผยออกสู่สาธารณะในตอนนี้เกี่ยวกับอาร์เน่ สล็อตซึ่งเฮดโค้ชชาวดัชนะครับได้เปิดเผยว่า มีคนบอกผมว่าผมค่อนข้างเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวตอนที่มันเกิดขึ้นผมรู้สึกอารมณ์เสียมากนะ ผมเลือกที่จะลงสนามแทนที่จะนิ่งเฉย ผมคิดว่าตอนนี้ผมควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีกว่านี้ และอย่าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอีก ผมควรจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีมากกว่านั้น ประเด็นต่อมาครับพูดถึงอาการบาดเจ็บของโคดี้กักโป ซึ่งอาร์เน่ สล็อตครับเปิดเผยว่าที่จริงแล้วเขาเกือบจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะ แต่ในการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เขาทุ่มเทเต็มที่ไปกับการบล็อกลูกยิงได้ของเพื่อนร่วมทีม และเขาก็รู้สึกเจ็บขึ้นมาในทันที ดังนั้นต้องรอการตัดสินใจของเราว่าเขาจะสามารถลงเล่นได้หรือไม่ ซึ่งมันค่อนข้างเป็นการตัดสินใจที่ยากเลยทีเดียว ประเด็นต่อมาครับพูดถึงการเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคืนนี้โดยอาร์เน่ สล็อตครับได้กล่าวว่า ผมมองว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปอยู่เสมอละผมคิดว่าทุกคนเห็นด้วยกับผมถ้าคุณบอกว่าพวกเขาในช่วงหลังๆมานี้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในรูปแบบเดิมเช่นกัน มันเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่รักฟุตบอล และเราเองก็ตั้งตารอเพื่อแข่งขันกับพวกเขา ซึ่งเราเองก็ต้องยอมรับผลให้ได้ ทั้งสองทีมกำลังเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งมาก ไม่ใช่แค่เราเท่านั้น แต่พวกเขาเนี่ยก็เช่นกัน พวกเขาเพรสซิ่งใส่และก็กดดันคู่ต่อสู้จากทุกทิศทางในสนามทำให้หลายทีมไม่สามารถครองบอลได้มากนัก ดังนั้นเราก็แค่ต้องเป็นตัวเองให้มากที่สุดก็พอ ประเด็นต่อมาครับพูดถึงลุยส์เอนริเก้ที่ยกให้ลิเวอร์พูลคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปณเวลานี้โดยกับประเด็นนี้นะครับทางอาร์เนสล็อตได้กล่าวว่านี่เป็นคำชมที่น่ายินดีที่ได้รับ แต่ทีมที่ดีสุดในยุโรปจำเป็นต้องคว้าแชมป์ให้ได้เสียก่อน และเรายังห่างไกลจากสิ่งนั้นมากๆ และแน่นอนว่าคุณต้องคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้เสียก่อน จึงจะพูดได้เต็มปากแบบนั้นได้ว่าเราน่ะคือทีมที่ดีสุดในยุโรป มาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับการพูดถึงแนวรุกสุดอันตรายของปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยเฉพาะในรายของควิชาควาลาสเคเลียที่เพิ่งย้ายมาจากนาโปลีโดยอาร์เนสล็อตครับได้กล่าวว่าในอังกฤษผู้คนมักพูดว่าเราซื้อนักเตะจากทุกคนได้ในโลก ถ้าคุณดูช่อง Sky Sports เสมอทุกวัน เราจะเห็นว่าเราสนใจนักเตะทุกคนในโลกเลยทว่าผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเราสนใจหรือเปล่า แต่สำหรับควิชาคาลาสเคเลีย เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากเลยในสายตาของผมนะ มาปิดท้ายกันด้วยคอลัมน์ที่น่าสนใจจากทางพอลกอสนักข่าวของ Liverpool Echo นะครับ กับการพูดถึงมรดกชิ้นสำคัญที่ยอร์ชมาร์เก้อดีตผู้ในการกีฬาของสโมสรทิ้งไว้ให้ โดยเฉพาะสี่ดีลจากแผงแดนกลางที่เรียกได้ว่าเป็นขุมกำลังตรงกลางสนามที่แข็งแกร่งจนทำให้ทีมนะมีลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็ถ้วยใหญ่อย่างศึกแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นนี้แบบเต็มตัวทางโดมินิกโซบอสไลรันกลาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และก็วาตารุเอนโดเริ่มที่โดมินิกโซบอสไลนะครับกองกลางทีมชาติฮังการีที่เริ่มต้นได้ดีมากกับลิเวอร์พูลแต่หลังจากนั้นครับก็ฟอร์มตกลงไป แต่ทว่าในซีซั่นนี้ พลังงานของเขาคือปัจจัยสำคัญอย่างมากเลยครับในระบบการเล่นของทีม รวมไปถึงการเคลื่อนที่จากกรอบเขตโทษหนึ่งไปยังอีกกรอบเขตโทษหนึ่งซึ่งกลายเป็นเรื่องธรรมชาติและก็ธรรมดาแล้วสำหรับนักเตะคนนี้ครับรายต่อมากลับไรอันกราเฟนแบกหนึ่งในนักเตะที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้แก่แฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกที่ซีซั่นแรก ดูเหมือนว่าจะเป็นการผิดพลาดที่คว้าตัวมาร่วมทีมแล้วนะครับ แต่ทว่าในซีซั่นที่ สอง ภายใต้การทำงานร่วมกับอาร์เน่สล็อตและก็บทบาทใหม่ในตำแหน่งเบอร์ หก ตอนนี้ครับกลายเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีสุดของยุโรปไปแล้วคนหนึ่งรายต่อมานะครับกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ห้องเครื่องแดนฟ้าขาว ที่ทำผลงานได้อย่างดีตั้งแต่ซีซั่นแรกและก็สม่ำเสมอมาจนถึงตอนนี้เลยครับ แถมยังเป็นมิดฟิลด์ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อทีม และด้วยเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์ที่จ่ายไปให้กับทางไบรตัน มันก็เกินคำว่าคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วเลยครับ ปิดท้ายกับวาตารุเอนโดดาวเตะเลือดซามูไรที่เรียกได้ว่าเป็น super sub ตัวจริงเสียงจริง กลายเป็นว่าครึ่งซีซั่นหลังนี้ครับอาร์เนสล็อตไปเจอจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนี้เข้า และเอามาต่อลงไปในระบบของเขาได้อย่างน่าเหลือเชื่อในการทำงานของเอนโดสำหรับหน้าที่สำคัญในการปิดเกมของเขาซึ่งทั้งหมดนี้ครับ ณ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นแผงมิดฟิลด์ที่ลงตัวมากที่สุดแล้วสำหรับลิเวอร์พูลของเราในยุคของอาร์เนสล็อตและแน่นอนว่าก็ต้องขอบคุณทางยอร์ชมาร์เก้สำหรับมรดกที่เขาได้ฝากเอาไว้ก่อนที่จะจากสโมสรแห่งนี้ไปครับ ทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจประจำวันที่ ห้า มีนาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ